สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบหนามแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เก้าสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ เส้นที่สี่ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าวางริบบิ้นตรงหน้าเส้นของมันนะคะตรงช่องนี้นะให้ได้ในลักษณะนี้นะคะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็สอดลอดผ่านเส้นแรกนะให้ริบบิ้นออกมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ นี่นะคะแล้วก็จับสวมเอาเส้นแรกในลักษณะนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะแล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกค่ะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะเราจะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะแล้วก็จะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะ ออกช่องถัดมาเลย นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย สังเกตง่ายๆนะคะริบบิ้นทุกเส้นจะสวมทุกเส้นมาเลยนะคะไล่เรียงกันมาเลยนะคะ ค่อยๆจับมานะคะ ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะ นี่นะคะ จะเริ่มได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะ เสียบริบบิ้นลงไปตรงตัวดอกนะคะ หน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะ เสียบลงมาตรงๆเลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ใต้เส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน หน้ากลีบถัดมาเลยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลังเส้นถัดมานะคะ ข้ามมาในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงกลาง ระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอก ของเส้นถัดมาเลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่แปดแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง อ้อมไปด้านหลังเส้นนี้นะคะ เส้นถัดมานะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงกลางระหว่างกลีบด้านในกับกลีบด้านนอกนะคะ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ที่ตรงด้านล่างเส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ในลักษณะนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบหนามแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ